สวัสดีจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุง FC ทุกท่านพี่น้องจ้า <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือนพี่น้อง
แนะนำคนโสดนำเด้อ
เมื่อนี้กับพี่น้องเอ้ยเฮาได้ยินข่าว
ไผโสดก็แนะนำนำแน่
ว่ามีอัน หมอลำ <laughs> ได้ยินข่าวว่ามีหมอลำพี่น้อง อันวงพยาบาลฟินแลนด์พี่น้องจ้าแม่น้องเดือนเป็น FC มาแต่โดนแล้วตั้งแต่เพิ่นหาเฮ็ดขายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิได้ไปเบิ่ง อยู่บางบอนพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆบ่อนเฮ็ดงานโอ้ยกล้องก็มืดอะดี อ้าโธ่นำทีมโดยเจ๊ก้อย
แจ้งแจ้ง
<laughs> นำทีมโดยจานขีดพี่น้องเอ้ย ไอขีดผ้าอันละลานออกลายพี่น้อง พากันไปเบิดทีมงานนั่นก่อสร้างเฮา ยังกับบ่ลายพี่น้องเอ้ย ย่างซับลาบซับลาบ ผู้เจ๊ใหญ่เฮา เจ๊ใหญ่เฮาย่างก่อนผู้สิเลี้ยง
แม่นจักเป็นหยังเจ็บ
บรรยากาศทุกคนจ้า พอน้องเดือนพูดอยู่หลัง พากันเดิน พากันย่างเอาทุกคนจ้า ย่างไปอัน ตลาด สุขสวัสดิ์พี่น้อง อยู่ตลาดสุขสวัสดิ์อัน มีอันคอนเสิร์ตแพรวพราวพี่น้องหมอลำ แพรวพราวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็อาร์มชุติมา แม่น้องเดือนก็สิไปลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะไปเบิ่งเป็น ไปเปิดหูเปิดตาก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ตั้งแต่มาก็มีแต่เฮ็ดงานบ่มีวันหยุด โอ้ยอ้าว ผู้ทางหลังก็หัวจักเพิ่นหัวอีหยัง รถก็หลายหลาย คนก็หลายหลาย ตอนนี้เฮาก็มา สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ ตอนนี้อยู่อันสะพานลอยแนมไป หญิง แต่ละสามีฉัน
สะพานลอยยังได้ต่อแถวกัน
<laughs> เป็นไง เป็นไง เป็นไงยังไง ไปทำอะไร ไปหอนนอน
สบายดี
ไปสั่นนอน
เอาลบทางไปได้ลบทางไปได้
ไปสั่นนอน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปแล้วครับ
ไป งานลอยกระทงมันพี่น้อง
แน
ก็
่
โตกะคือบ้านเฮาคือเก่าหั่นล่ะ
ทำไมป้ามันไปลอยกระทงมายืนจะไปเฮ้ย
ลงกันเอา
ปาด
ลงกัน
ครบทีมทุกคนจ้า อ้าวหัวกะลี่
ลงบอกว่า
สบายดีพี่น้อง
มาทำอะไร
มานำโมอยู่พี่น้องเอ้ย ลอยกระทงเนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยมาลอยกระทงอยู่ฝั่งไทยเนาะแม่น้องเดือน
แม่น
อยู่บ้านเฮาส่วนหลายก็บ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ยส่วนหลายก็บ่ฮู้ซ้ำว่าวันหยังเป็นวันหยังเนาะ มาอยู่นี่ก็เลยลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาเปิดหูเปิดตาก็ว่าแม่นเนาะแม่น้องเดือน
แม่น
เฮิงๆเทื่อพี่น้องจะได้ก็ไปรุ่นไปชมนำกันเนาะพี่น้องไปเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยกดติดตามช่องแม่น้องเดือนไว้พี่น้อง ไปเนาะไปบอกกันอยู่งานเนาะ
แม่น
ไม่ดูดบุหรี่ในโยมนะฮะ ไม่จุดประทัดพลุไฟบั้งไฟต่างๆไม่จุดนะครับ
เอาตัวไหน
ขอความร่วมมือ ตอนนี้เทียนประทีปของเราพี่น้องก็มองเห็นหลากหลายกันเข้ามา จากนั้นมาดูด่านของเทียนประทีปของเราก็ สวยงามขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ถ่ายรูปแล้วเซลฟี่แล้วก็ขยับออกให้เพื่อนท่าน้ำแล้วก็จุดนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูง
ว้าได้แล้วบ่พ่อเฒ่า
ในงานวันลอยกระทงที่15ข้ามเดือน12ขอขอบคุณหลายเด้อพี่น้องชาวไทยชาวลาวพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮา
นี่ถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย คนหลายแห่งพี่น้องเอ้ย
ที่มาในงาน ลอยกระทง
บรรยากาศ
ที่วัดนี้ก็ขอให้ร่ำรวยไปได้ลูกหลานเด้อ
หลายครับพี่น้องเอ้ยคน
อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมี
ถ่ายรูปกันสนั่นอยู่คนหลาย เอ้ย
ตอนนี้กำลังติดอันธูปพี่น้องเอ้ย
ก็จะขาดบัดนี้ดึงเอาผมเส้นหนึ่งมาก่อน
ฮะ
ก็จะได้ผมเส้นหนึ่งบัดนี้
เด้อ
อ๋อได้พอ
<laughs> จะได้ผม แม่น้องเดือนเฮ็ดแหละพี่น้องเอ้ย กระทงก็มีหลายรูปแบบพี่น้องแล้วแต่สิเลือกเอาเนาะ สวยงามก็บ่อึดพี่น้องเอ้ย คนเลียนคิวกันลงพี่น้องเอ้ย
ต่อคิวไป
ไปพี่น้องเอ้ยทีมงานก่อสร้างเอาผู้ แม่น้องเดือน ไต่ธูปไว้บ่ฮู้ว่าสิได้อัน ลงน้ำหรือบ่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคิวยาวซะเหลือเกิน คิวนั่น เป็น โอ้จักสิว่าจักแมตรพี่น้องเอ้ยโค้งมาแต่พู้นทางด้านหลัง คิวหลายพี่น้องเอ้ย ทางด้านน่ะก็สิน่าสิเป็นนั่นรำวงพี่น้อง ทางด้าน ตอนนี้ก็แม่น้องเดือน ก็คิวแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้า อ้าวแตกแถวไปซับ
ตอนนั้นแม่น้องเดือนลงไปลอยกับพ่อน้องเดือนลงไปลอยพี่น้อง บ่มีตากล้องก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ว้ากระทง เดี๋ยวก็สิมีคนมาเก็บเด้นี่เฮ้ย
เก็บแล้วมันอยู่ในบ่อ
โอ้
บางอันมันก็เป็นขนม ปลาก็กินเลย
อ่ะคือแนวนี้มันเป็นโกยอันไอติมหั่นเด้
เปื่อยมันละลาย
มันก็เปื่อยอันนั้นก็เป็นขนม อันนี้ก็เป็นขนม ไอ้พวกที่เป็นขนมมันก็สิเปื่อยปลาก็สิกิน
โอ้มันเป็นเต็มอยู่ทาง
ขอขอบคุณหลายๆนะพี่น้องชาวไทยชาวลาว
อลังการแห้งคนหลายแห้งเนาะ
คนหลายแห้งคนแน่นเลยทุกคนจ้า
ร้อยประทีปธูปเทียนร้อยประทีปทางนู้นนะครับเจ้าหน้าที่
บ่อนอันหมอลำน่ะเขาจะเอาผ้าล้อมไว้ ก็สิไปเบิ่งว่าอันค่าตั๋วเขาแพงบ่ถ้าบ่แพงเขาก็สิเข้าเนาะพ่อน้องเดือน แต่ถ้าแพงหลายเขาก็สิบ่ได้เข้าเนาะ ไอ้คือจังขนมน่ะเปื่อยเลยเด้เฮ้ยเละเลยเด้นะ
เปื่อยปลากินนะบัด
เออ
ปลาน่ะอิ่มนะมื้อนี้
คนเฮาจะไปทางใดเบิดแหละ
แต่ละฮอดน่ะต่อคิวกันได้น่ะ
ต่อคิวก็ลงลอยพี่น้องจ้า
ทางลง
คิวยาวเลย เป็นไร เป็นได้ครั้งแรก
ฮ้อน
ฮะ
ฮ้อนแล้วก็ตื่นเต้นพร้อมพี่น้องเอ้ยคนหลายแฮงเนาะพี่น้องเดือน
แมน
คนนี่แบบ พี่น้องเอ้ยแน่นนะ จากอากาศที่หนาวๆอยู่ห้องเนาะพี่น้องเดือน
แม่น
มานี่เหงื่อออกพี่น้องเอ้ย
ฮ้อน ฮ้อนแฮง ก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่นนั้นเคลียร์คนลงลอยแล้วก็คนขึ้น เพราะว่าย่านนั้นอีกันตกน้องเนาะพ่อน้องเดือน เดี๋ยว
มันหลายคนเ
เขาก็สิไปหาหมู่บ่พี่น้องเอ้ยบัดนี้จักไปไปทางใดเบิดไปหลอกหาหมู่
นี่ดีจริงๆร้องเพลง
ทำไมน้อง
มาฮอดแล้วพี่น้องจ๋าแสงทองฟินแลนด์
ร้องปุ๊บได้ปั๊บเลย
เน้อเน้อแต่ว่าตอนแรกกัน ผู้ว่าท่านไหนว่าเบิ่งไอ้โซ่ตัวแรกเพิ่นก็สิว่ามาน้ำหลังได้อยู่
แล้วเราอยู่หันหลังมาเอาเงินก่อน
เดี๋ยวตอนเพิ่นนั้นขึ้นมาแสดงแม่น้องเดือนสิไลฟ์สดให้เบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า
มันแก่เลย
อุ่นแน่นแน่นอกให้ชื่นใจ บ้านคุณแพ้ ให้ใช้ ยังไม่หมดนะครับ รักมันหมดเท่าไร รักที่ผมให้คุณ เกิดตรงนี้คุณอีกมากมายมหาศาลกว่าอะไรทั้งหมด โบราณไม่มีวันหาย ขอจบ ติดตามกันต่อไป
ก็จะเอากระเป๋า limited นาฬิกาฝังเพชรก็จะเอาก็จะเอาอ่ะเอาน้ำหอม40 แกลลอนเอามาอาบก่อนนอนก็จะเอาก็จะเอาอ่ะ ก็อยากได้อะไรนะ
ว่ามาเลย
อ๋อ เอาส่วนตัวส่วนตัวเดินเล่นให้ทั่วก็จะเอาก็จะเอาอ่ะก็จะเอาทุกอย่างทุกสิ่งเขาจะเอาจริงๆเขาจะเอาจะเอาอ่ะเขาจะเอาอ่ะ
จัดไป ยังไม่หมดนะครับ ยังนับว่าจะหมด ไอ้ยา
อยากได้อ่ะ
อยากได้อ่ะ อยากได้
ยังยังยัง ยัง ยัง
ม่วนทุกคนจ้า
10 ปีแสงทองฟินแลนด์สร้างสรรค์ของงานเพลงโชว์มอบแด่มิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านกับแสงทองฟินแลนด์โชว์ เย้ แดนเซอร์ส่งเสียงกรี๊ดได้แล้ว
แต่บุญเพ่งนะ
ของเต็งก็มาแจก ของเต็งก็แจก แต่ว่า